ครับช่วงกูรูเอมมี่ Channel นะครับในคลิปที่สามในช่วงวาระ How to ดวงดี by กูรูเอมมี่นะครับ วันนี้จะมาเสนอการถวายธูปแด่พระภิกษุสงฆ์หรือตามวัดวาอารามนะครับ ธูปเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการที่ให้คนได้นำมาจุดไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระพุทธปฏิมาตามวัดวาอารามเทวสถานศาลเจ้าต่างๆแน่นอนครับธูปเนี่ย เขามีความเชื่อกันมาแต่โบราณว่าถ้าใครได้ถวายธูปแด่พระภิกษุสงฆ์จะทำให้คุณเนี่ยชีวิตมีแต่เมตตามหานิยมธูปหอมควันเทียนที่คุณได้นำไป จุดถวายเนี่ยจะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์แล้วเมื่อเวลาคุณเนี่ยจะทำอะไรคุณจะได้รับความสำเร็จเร็วขึ้น แล้วธูปเนี่ย เป็นการต่อดวงชะตาต่อวาสนาต่อบารมีให้กับชีวิตคนเราเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับสิ่งง่ายๆเลยธูปนี่มีขายตามร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ก็ดีเครื่องตามร้านกระดาษไหว้เจ้าก็ดีคุณซื้อธูปมาสักห่อหนึ่งก็ได้ถวายห่อหนึ่งกำหนึ่งให้คนได้จุดธูปไหว้แล้วคุณเวลาขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขออะไรตามสถานที่ต่างๆคุณจะได้ผลเร็วอย่าลืมนะครับ How to ดวงดี by กูรูเอมมี่ถวายธูปแด่พระภิกษุสงฆ์หรือตามวัดวารามตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คุณจะโชคดีเฮงรวยปังไม่รู้จบอย่างแน่นอนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวสศรีธนนชัย หรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ